กบยางตุ๊กตา V2 สินค้าโอท็อปจากจังหวัดนครราชสีมา ไอ้เจ้า V2 ตัวนี้แหละครับที่เป็นกระแสใน TikTok สินค้าจากค่ายกบตุ๊กตา สเปคขนาด 3.3 เซนติเมตรน้ำหนัก 6.2 กรัม ประกอบกับชุดตะขอเบ็ด 2 ทาง BKK เบอร์ 1 ชุด action ใบ spin คู่ทรงใบไม้เกล็ดปลาใบดัดสำหรับงานเคาะและอีกหนึ่งใบสำหรับการตีน้ำสร้างฟองสำหรับเจ้ากบตุ๊กตา V2 ก็ยังคงมีความโดดเด่นนะครับในเรื่องของความสวยงามสีสันต่างๆและความประณีตด้วยสเปคขนาดตัวที่ว่ามามันคือสเปคสำหรับงานปลาช่อนโดยเฉพาะครับตัวเนื้อยางมีความนุ่มกำลังดีองศาเบ็ดสามารถเปิดได้ดีทั้งด้านบนและด้านข้างและดีไซน์ชุดกาดกันสวะเพื่อซ่อนคมเกสรเบ็ดรวมถึงจุดกันปากฉีกบริเวณด้านหน้าของตัว body เพื่อเสริมความแข็งแรงชุดห้องเครื่องด้านหน้าเลือกใช้ลูกหมุนเบอร์ 6 คล้องตะขอเบ็ด BKK เบอร์ 1 วัสดุถ่วงน้ำหนักที่ก้านเบ็ดและเก็บความเรียบร้อยด้วยท่อหดชุดท้ายลวดสแตนเลสดัดต่อด้วยลูกหมุนเบอร์ 6 และ split ring อีก 1 ชิ้นจบงานด้วยชุด action เพื่อหลอกเร้าปลานักล่าด้วยใบ spin คู่ทรงใบไม้เกล็ดปลาใบเคาะและใบตีน้ำสร้างฟองกบตุ๊กตา V2 กบยางที่เป็นกระแสในโลกออนไลน์ตัวเล็กสเปคปลาช่อนสินค้าโอท็อปจากจังหวัดนครราชสีมา